ก็เป็นการเดินทางก็ถือว่าเป็นการเดินทางที่สนุกไปในตัวครับ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้มาร่วมงานกับทาง STEK Thailand กับ ของรถดร.ยุ้ยครับ ทีแรกเลยที่ได้ยินแล้วก็รู้ว่าเป็นรถของดร.ยุ้ยก็แอบกดดันครับ แต่พอมาได้สัมผัสเจอกับดร.ยุ้ยตัวจริงครับ รู้สึก ดร.ยุ้ยเนี่ยเป็นคนที่ friendly ครับ แล้วก็ ไม่กดดันครับ ปล่อยให้เราได้ทำงานตามอิสระครับ ตามเป็นงานฝีมือแกเข้าใจในงานครับ ปล่อยให้ทำงานได้ตามสบายครับ หนักใจไหมครับ คือก็แอบหนักใจนิดหน่อยครับ แต่ว่าคิดว่าไม่เกินฝีมือเราทำได้ครับ เราจะทำให้ดีที่สุดครับ พอใจในระดับหนึ่งครับ แต่อาจจะมีบางจุดที่อาจจะยังไม่ลงตัวในเรื่องของสถานที่นิดหน่อยครับ อาจจะมีอุปสรรคในการติดตั้งนิดหน่อยครับ เรื่องแสงไฟอะไรนี้ แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับ ความมั่นใจมาครบครับ เต็ม 100% ครับ สำหรับพี่น้องชาวระยองนะครับ ถ้าสนใจติดต่อผมนะครับ ก็จะมีแฟนเพจร้าน A&P นะครับ อยู่จังหวัดระยองตำบลบ้านเพนะครับ ก็สามารถ เข้ามาสอบถามในแฟนเพจได้ครับ ร้าน A&P Glass Coating ครับ หรือจะเป็นเบอร์โทร 0814133320 ครับ Line ID ก็เป็นหมายเลขเดียวกับเบอร์โทรเลยครับ ตอนนี้ก็ทางบอสก็เสนอมีโปรมาให้จะเป็นสำหรับรถที่ติดฟิล์มรอบคันครับ เป็น STEK Rhino Shield ก็แถมฟิล์มนิรภัย Rhenoflex บานหน้าให้ฟรีครับ มูลค่า 15,000 บาทฟรีทันทีครับ